คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตร หน่วยล่างนะครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว เอามาฝากท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทาง ต่อไปนะครับ มาดูนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ สูตรนี้ ก็ วิธีการคำนวณ ใช้หลักแสน1ครั้งบวกกับหลักหมื่น1ครั้งบวกกับหลักสิบ1ครั้งบวกกับหลักร้อยหมุนครั้งที่1 1ครั้ง บวกกับหลักสิบหมุนครั้งที่2 5ครั้ง บวกกับหลักหน่วย หมุนครั้งที่2 2ครั้ง บวกกับหลักร้อยหมุนครั้งที่3 2ครั้ง บวกกับหลักสิบหมุนครั้งที่3 1ครั้ง บวกกับหลักหน่วยหมุนครั้งที่3 3ครั้ง แล้วก็บวกกับหลักสิบ หมุนครั้งที่4 2ครั้งนะครับ เอาเรามาคำนวณดูกันเลยนะครับ นี่นะครับไอ้ ที่เขียนตัวเลขไว้เนี่ยหมายถึงว่า ก็ อย่างเช่น7 3 21เนี่ยก็ได้1ก็คือ1นะครับ6 1ครั้งก็คือ6 1 2ครั้งก็คือ2 6 2 12ก็ได้2 1 5ครั้งก็ได้5อะไรอย่างนี้นะครับหมายถึงตัวเลขที่บวกกันหลายครั้งนะครับทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ มี คือบวกอย่างเดียวก็คือบวกอย่างเดียวเท่านั้นเองตัวเลขได้ แปลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพราะว่าเป็นสูตรเก่านะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจจะงงว่าอ้าวอย่างเช่น 3 6 มาจากไหน แล้ว 5 5นี่อันนี้ 5 อันนี้ 6 อันนี้ 9 9 8 มาจากไหน อันนี้ 3 5 อันนั้นมาจากไหน 5 อันนี้เดี๋ยวจะงงนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับว่าก็คือ3เนี่ย5ครั้งก็คือ 3 5 15 ก็จะตัวแทนก็คือ 5 นะครับ 1 2 ครั้งก็คือ 2 ตัวแทนนะครับ 9 2 18 ก็คือ 8 นะครับ เป็นตัวแทน 9 2 ครั้งนะครับอ่ะทีนี้เรามาบวกกันเลยนะครับ2บวก1เป็น 3 3บวก8เป็น 11 11บวก8เป็น 19 19บวก5เป็น 24 24บวก2เป็น 26 26บวก2เป็น 28 28บวก6เป็น 34 34บวก1เป็น 35 35บวก2ก็เป็น 37 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 7 นะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 8 7 นะครับ 7 หลักหน่วยก็คือ 7 ก็เข้าที่เลข 7 นะครับ งวดต่อมา2บวก5ก็เป็น 7 7บวก1ก็เป็น 8 8บวก5ก็เป็น 13 13บวก2เป็น 15 15บวก8ก็เป็น 23 23บวก6ก็เป็น 29 29บวก5ก็เป็น 34 34บวก6ก็เป็น 40 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 0 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 2 0 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 0 นะครับ งวดต่อมา5บวก5เป็น 10 10บวก5เป็น 15 15บวก3เป็น 18 18บวก5เป็น 23 23บวก8ก็เป็น 31 31บวก6เป็น 37 37บวก1เป็น 38 38บวก8ก็เป็น 46 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 6 ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 0 6 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 6 นะครับ งวดต่อมา5บวก9เป็น 14 14บวก2เป็น 16 16บวก5เป็น 21 21บวก4เป็น 25 25บวก4เป็น 29 29บวก9เป็น 38 38บวก7ก็เป็น 45 45บวก6ก็เป็น 51 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1 นะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างออก 9 1 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 1 นะครับ งวดต่อมานะครับ9บวก4เป็น 13 13บวก4เป็น 17 17บวก6ก็เป็น 23 23บวก8ก็เป็น 31 31บวก8ก็เป็น 39 39บวก1ก็เป็น 40 40บวก4ก็เป็น 44 44บวก2ก็เป็น 46 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 6 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 2 6 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 6 งวดต่อมา2บวก4เป็น6 6บวก2ก็เป็น8 8บวก9เป็น17 17บวก5ก็เป็น22 22บวก2เป็น24 24บวก8ก็เป็น32 32บวก2ก็เป็น34 34บวก6ก็เป็น40นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0 2ตัวล่างที่ออกก็คือ50นะครับหลักหน่วยก็คือ0งวดต่อมา8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก4เป็น23 23บวก6เป็น29 29บวก9เป็น38 38บวก3ก็เป็น41 41บวก เอาใหม่นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก4ก็เป็น23 23 23บวก6ก็เป็น29 29บวก9 29บวก9ก็เป็น38 38 38บวก3ก็เป็น41 41บวก2ก็เป็น43นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ63นะครับหลักหน่วยก็คือ3นะครับ งวดต่อมา9บวก9เป็น18 18บวก6ก็เป็น24 24บวก6เป็น30 30บวก4เป็น34 34บวก6เป็น40 40บวก3เป็น43 43บวก2เป็น45 45บวก6ก็เป็น51นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1นะครับ2ตัวล่างที่ออกก็คือ3 1นะครับหลักหน่วยก็คือ1งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก2เป็น22 22บวก6เป็น28นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8 2ตัวล่างที่ออกก็คือ58นะครับหลักหน่วยก็คือ8นะครับก็เข้าที่เลข8งวดต่อมานะครับ7บวก4เป็น11 11บวก7เป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก4เป็น27 27บวก6ก็เป็น33 33บวก4ก็เป็น37นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 2ตัวล่างที่ออกก็คือ7 7นะครับหลักหน่วยก็คือ7นะครับ งวดต่อมา8บวก7เป็น15 15บวก7เป็น22 22บวก8เป็น30 30บวก5เป็น35 35บวก4เป็น39 39บวก4ก็เป็น40 3 43บวก8ก็เป็น51นะครับผลลัพธ์ที่ได้ ก็เป็น41นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1ก็2ตัวล่างที่ออกก็คือ6 1นะครับก็ หลักหน่วยก็คือ1นะครับ งวดต่อมา5บวก9เป็น14 14บวก9เป็น23 23บวก5เป็น28 28บวก2เป็น30 30บวก6เป็น36 36บวก8ก็เป็น44 44บวก7เป็น51 51บวก4ก็เป็น55นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5นะครับต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ8 7นะครับ งวดนี้ หลุดนะครับท่านผู้ชม หลุดเป็นงวดแรกนะครับ มาดูงวดนี้กันนะครับว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับหลังจากหลุดไปแล้วงวดหนึ่ง งวดนี้ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า จะได้เลขตัวไหนสำหรับหลักหน่วยล่างตัวเดียวงวดนี้นะครับ หลุดแล้วงวดต่อมามีโอกาสสูงนะครับที่มันจะเข้านะครับ ก็ถ้าหลุดอีกเป็นงวดที่2ก็สูตรนี้ก็ต้องโละทิ้งนะครับก็ต้องหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ เอาเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ3 1เป็น3 4 1เป็น4 9 1เป็น9 4 1เป็น4 2 5เป็น10ก็ได้0 8 2 16ก็ได้6 1 2ได้2 1 1ได้1 1 3ได้3 9 2 18ได้8 3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก6เป็น26 26บวก2เป็น28 28บวก1เป็น29 29บวก29บวก3ก็เป็น32 32บวก8ก็เป็น40นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0นะครับ0เอาละท่านผู้ชมครับ หลักหน่วยล่างตัวเดียวงวดนี้นะครับ เลขที่ได้ก็คือ0นะครับผลการคำนวณนะครับ ก็ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขแล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ชอบหรือไม่ชอบนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ0ตัวนี้ อาจจะตรงใจใครบางคนก็ได้นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ 16 เดือนพฤศจิกา 68 นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ